พี่นิต้าเปิดช่องนี้มาเพื่อที่จะขายสกินแคร์ตัวนี้ สมมุตินะพี่นิต้าเปิดช่องนี้มาเพื่อที่จะขายสกินแคร์ตัวนี้ พี่นิต้าเปิดช่องมาแล้วช่องของพี่นิต้าคือขายครีม ลดริ้วรอยนะคะสกินแคร์ตัวนี้เป็นกลุ่มลูกค้าของพี่นิต้าในช่องนี้นะคะพี่นิต้าจะขายสกินแคร์ที่เกี่ยวกับตรงนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสบู่ไม่ว่าจะเป็นครีมไม่ว่าจะเป็นกันแดดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่กลุ่มของลูกค้าของพี่นิต้าคือกลุ่มนี้ ทีนี้เราก็ลองแจงออกไปสิว่ากลุ่มนี้เขาจะมีปัญหาอะไรแล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขามีริ้วรอย แล้ว ถ้าเกิดเขามีพฤติกรรมการดูแลตัวเองแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วส่งผลอะไรต่อผิวหน้าเขา แบบนี้เรา list ออกมาเลยนะคะเรา list ออกมาเลยแล้วถ้าเกิดว่าเรามาใช้จุดเด่นของครีมเรามันดียังไงมันใช้แล้วมันแบบความรู้สึกมันเป็นยังไง เราก็ต้องเอามาถ่ายทอดและทำให้เขาเห็นภาพวันนี้สมมุติว่าพี่นิต้าโอ้โหริ้วรอยเยอะมากเลยแต่ถ้าใช้ตัวนี้ไปจะเห็นผลจะทำให้ตึงกระชับเรามีการทำคอนเทนต์พิสูจน์ให้เห็นไหมข้างที่ใช้กับข้างที่ไม่ใช้โอ้คอนเทนต์เยอะเลยเห็นไหมแต่เรามุ่งเน้นไปที่กลุ่มคนกลุ่มนี้ มันก็จะชัดเจนแล้วเราทำซ้ำๆเราทำซ้ำๆนะคะเราทำซ้ำๆไปในช่องของเราเราทำไปในทิศทางเดียวกันเราทำไปในทิศทางเดียวกันจน TikTok เขารู้แล้วว่าเราทำอะไรจน TikTok เขารู้แล้วว่าช่องของเราเนี่ยเป็นอะไร แล้วจะส่งให้ใครดู เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมพอนึกออกไหมพอเข้าใจไหมเข้าใจพิมพ์เข้าใจให้พี่หน่อย เร็ว